จากกระสอบหนูช่างลงนับมึงนู่นนะแม่นหรือเปล่า ตอนนี้ช่างลงก็ได้เอา ปุ๋ย อันนี้ก็เอาลงด้วย ปักเบิกเอาลงเลย สิบกระสอบเป็นบ่ สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับตอนนี้มาถึง เป็นเช้าวันจันทร์ครับ เพิ่งมาถึง หน้างานนะครับบ้านนูนานะครับ แล้วก็ต้องปรับสภาพซะก่อนครับ ถึงที่เองเอาพอดีเอา ปุ๋ยมาให้หนูนา เห็นเพื่อนปลูกต้นไม้หลายเลย ปลูกมีแต่ดินแห้งๆไม่มีปุ๋ยเลย ก็เลย เอา ปุ๋ยมาให้เพื่อน สิบกระสอบนะครับ เนี่ยครับมันยังไม่มีปุ๋ยเลยนะครับ ทั้งหมดนี่ นั่นก็เป็นทุเรียนทุเรียน มาจากจันทบุรีนะครับนะผมเอามาสองต้น เอามาสมทบกับหนูนา เพื่อ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยวันนี้นะครับ มีเซอร์ไพรส์ด้วย เครื่องมืออยู่ใต้ตารางนะครับเด้อ นะเอามามาห้องนี้เลยมาเฮ็ดห้องนี้ก่อน ครับ บรรยากาศเช้าๆอากาศ อากาศดีมากเลยครับไม่ไม่เย็นนะฮะแดดกำลังเริ่มออกเนี่ย เนี่ยแดดกำลังเริ่มออกดูสดใสมาก หนูนาก็ตื่นแต่เช้านะครับ วันนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษนะ ใส่เขาคิดถึงลูกเขามาครับ ด้านหลังก็น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะฮะ แมงดาเยอะเลยแถวนี้นะ จะดูว่ามันมีปลาไหมถ้ามีปลาเดี๋ยวจะ จัดการซะเลย โอ้น้ำอันนี้มัน จับระดับให้แล้วเลยเด้อสัตว์เด้อแล้วต้องเอาน้ำอันนี้ออกเด้อ มันเป็นน้ำเหลือง สายยางมันสิเสีย ตอนนี้กำลังช่างกำลังเอา น้ำนะครับ กำลัง น้ำ ใส่สายยางจับระดับเตรียมจับระดับ ได้ปะ จับระดับเลยสองห้องนั่น นี่ดูขั้นตอนการ วันนี้ก็จะทำไฟฟ้านะครับแล้วก็ฝ้าเพดาน ไฟฟ้าแล้วก็ฝ้าเพดานสองห้องนี้ แล้วก็ลงรถ นะฮะสองห้องนี้แหละ แล้วก็ลงรถ นะ นี่ครับ ก็สวัสดี ตอนเช้าๆนะครับ อยู่ในขั้นตอนเตรียมการทำงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมสวัสดีครับ